บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมกับจิตอาสาไทยเบฟเติมรอยยิ้มให้เต็มหัวใจ การทำความดีในสังคมนั้นเริ่มจากจิตสำนึกที่เอื้อเฟื้อและปรารถนาดีต่อผู้อื่น เพื่อการขยายโอกาสให้คนไทยได้ร่วมกันทำความดีหรือบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ไทยเบฟได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมจิตอาสาให้กับพนักงานในด้านต่างๆพร้อมทั้งส่งเสริมค่านิยมแห่งการช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งดีๆและส่งต่อความสุขด้วยการให้
โครงการในเรื่องของจิตอาสาของเรานะครับในปี 2558 นี้นะครับที่เด่นๆเราคือเราทำโครงการเกี่ยวกับเรื่อง การปลูกป่าเพื่อรักษา เขตป่าชุมชนในจังหวัดอุบลเรานะครับคือโครงการแรกเราปลูกที่ บ้านท่าช้างนะครับแล้วโครงการที่2ปลูกที่อำเภอโขงเจียมแล้วโครงการที่3เราปลูกที่อำเภอพิบูลนะครับ พนักงานก็อาสาเปิดสมัครให้พนักงานที่สนใจนะครับมาร่วมปลูกป่าโครงการนี้นะครับรวมทั้งโครงการที่เป็นเล่มนี้ให้น้องที่เราได้เคยให้บริจาคไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับเราก็ไปติดตามแล้วก็ไปดูว่าหนังสือกับชั้นวางอะไรเนี่ยอยู่ในสภาพดีไหมถ้าไม่ดีเนี่ยก็ทีมงานเราเนี่ยก็จะไปช่วยทำการซ่อมแซมแล้วก็ถือโอกาส เล่าหนังสือเล่มใหม่ๆเนี่ยไปเล่าให้กับน้องๆฟัง
ความสุขจากการทำงานจิตอาสาเป็นความสุขที่ช่วยให้เรารู้จักตนเองมากขึ้น และความสุขจากการที่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนคือความสุขอย่างแท้จริง จิตอาสาเหล่านี้พร้อมที่จะทำตามปณิธานที่ได้ตั้งใจไว้ และตั้งมั่นที่จะทำต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน